เรา treat เขาเหมือนเพชรก็คือสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้าน เป็นเจ้าที่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าครอบครัวหมี Channel ที่เหมาะกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะ แล้ว EP นี้นะคะก็เป็น EP ภาคต่อจากการเลี้ยงไก่ไข่ในเมืองนะคะ EP นี้เนี่ยไซก็จะมาเล่า
ไปเลี้ยงไก่ไข่ในป่า
เป็นภาคต่อไม่ใช่ไปในป่า วันนี้จะมาสร้างกรงให้ไก่ ก็คือแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ จะเรียกเป็นเล้าไก่ก็ได้บ้านไก่ กรงไก่ก็คือแล้วแต่จะเรียกนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าแนวคิดของทรายแล้วก็สามีเนี่ยก็คือว่า
ก๊อ
เรา
ปฝรั่ง แนวคิดของเราคือก๊อปฝรั่ง
inspire เลย
นะฮะ Copy and Paste Reverse Engineering
ก็คือว่าเรามีแนวคิดว่าเราไม่อยากเลี้ยงไก่แบบยืนกรงเพราะแบบสงสารน้องแบบจะกินไข่น้องก็ให้น้องแบบเหมือนเป็นแรงงานอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวแล้วก็ไข่ออกมาอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้น้องแบบมีพื้นที่ในการเดินเล่นนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้เดินเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเดินเยอะเนี่ยน้องก็จะไม่ค่อยออกไข่นั่นเองนะคะก็ไปเปิด Pinterest ดูเนี่ยเว็บเนี่ยดีมากนะจนกระทั่งไปเจอกรงรูปแบบหนึ่งที่เราชอบนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยมันก็จะน่ารักมากๆนะคะก็คือว่ามันก็จะมีบ้านไก่มีบริเวณให้น้องไก่ได้เดินนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่เอาไว้ปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆด้านบนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็น่ารักมากๆคราวนี้ก็มีดำริแล้วสามีก็เลยไปร่างแบบขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของแบบที่สามีร่างนะคะใช้เป็นไม้จ๊อยกับไม้พาเลทในการสร้างนะคะฮะไม้อัดด้วยเหรอ
ไม่อัดด้วย
มีประมาณ 2-3 แบบนะคะของตัวโครงสร้างเนี่ยหลักๆก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไรความทนทานนะเนาะอาจจะต้องใช้ไม้ที่มันมีคุณภาพนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้มันพังหรือแตกไปง่ายเนาะเพราะมันก็คือเป็นงานโครงสร้างนะคะส่วนแบบวัสดุอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรงเงี้ยเราก็ใช้เป็นตาข่ายกรงไก่นะคะซึ่งจริงๆเราก็แอบคิดนะเขาบอกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรกันสนิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาชุบมาแต่เราคิดว่านานๆไปมันอาจจะเกิดสนิมขึ้นก็ได้นะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครสามารถหาเป็นวัสดุอื่นๆเป็นเชือกไนลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบขึงเป็นกรงอะไรอย่างเงี้ยได้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะถัดมาก็จะมีวัสดุเป็นตาข่ายสีดำนะคะซึ่งตาข่ายสีดำของเราเนี่ยก็จะปูไว้เป็นเหมือนแบบพื้นที่ให้น้องได้แบบนอนหรือฟักไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องการความนุ่มๆนิดนึงวัสดุที่เป็นหลังคาอะไรเงี้ยเราก็ใช้เป็น metal sheet นะคะในการแบบ อยู่ให้มันคงทนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเวลาตกแรงๆอะไรเงี้ยสงสารน้องนะคะถ้าน้องจะแบบใช้เป็นวัสดุอื่นก็ควรจะเปียกนะคะหรือว่าถ้าเกิดใช้เป็นกระเบื้องเลยคือจะหนัก
แต่ว่าตอนเช้านี่ ร้อนแทน
<laughs> อาจจะต้อง
เป็นไก่ย่าง5 ดาวไปเลย
เปิดออกไปอุ้ยควันอะไรอะ
หอม
ไก่ย่างเชสเตอร์
หอมฉุย
ตายแล้วก็ ไก่อบฟาง <laughs> ก็อันนี้ก็ใช้เป็นแล้วแต่วัสดุนะคะก็พยายามทำให้มันแบบมีรูระบายนิดนึงการออกแบบนะคะก็คือให้น้องเนี่ยได้มีอากาศโฟลว์ถ่ายเทนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นพวกอะไรแบบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เป็นวัสดุที่แบบ กันสนิมก็จะดีมากนะคะถ้าเป็นไปได้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติใครที่สร้างกรงที่มันขนาดใหญ่แล้วต้องใช้การเคลื่อนย้ายบ่อยๆเนี่ยอาจจะติดล้อก็ได้นะคะก็จะช่วยให้การเคลื่อนย้ายของกรงเนี่ยมันทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นโครงสร้างไปแล้วเนาะก็จะมีระบบเนาะที่เข้ามาก็คือระบบน้ำกับระบบอาหารนะคะซึ่งถ้าเกิดคุณคนไป search ดูเนาะแบบ chicken feeders อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบไอเดียที่ให้อาหารไก่ค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่ของอย่างบ้านเราก็ใช้เป็นท่อ PVC นะคะใหญ่ๆแล้วก็เจาะรูแล้วก็ใส่อาหารแล้วก็ feed ทุกวันนะคะหรือเป็นระบบน้ำเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์เหมือนกันจะใช้เป็นท่อ PVC แล้วก็เป็นระบบน้ำจิกก็ได้หรือใครจะแบบเป็นง่ายๆก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระปุกให้อาหารกระปุกให้น้ำอ่ะที่เขาจะแบบมีขายตามร้านไก่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยจะใช้เป็นระบบนั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวทรายพาไปดูอันนี้นะคะก็จะเป็นกรงไก่ของเรานะคะเปิดประตูมา เห็นไหมเอ่ยก็จะมีบันไดน่ารักกรุบกริบนะคะส่วนถัดมาเนี่ยด้านที่เราเห็นถึงด้านสองข้างนะคะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นที่ให้น้ำนะคะตรงนี้ถ้าเกิดเปิดฝามาทุกคนดูเห็นไหมคะก็คือจะสามารถใส่น้ำไปข้างในได้ท่อเนี้ยใส่เดาๆเลยนะว่าจุได้ประมาณแบบ5 ลิตรถึงไหมที่รัก
อืมไม่รู้เดี๋ยวต้องลองวัด
ก็ถือว่าเยอะมากนะคะท่อนี้นะคะ แล้วเราก็มีนี่จ้าลูกลอกนะคะเอาไว้สังเกตว่าแบบ น้ำเราจะหมดหรือยังโดยเป็นถุงแบบเขาเรียกอะไรเป็นลายรองเท้าน่ารักอะ ถัดมานะคะด้านซ้ายค่ะจะเป็นเหมือน feeder อันนี้จริงๆคือใจอยากได้เป็นสีขาวแต่ว่าสีขาวแพงมากท่อแพงมากก็เลยต้องใช้เป็นสีแบบฟ้าแล้วก็ทำสีเอานะคะซึ่งมันก็แบบ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นในตัวรั้วบ้านของไก่นะคะก็จะมีหน้าต่าง <laughs> ซึ่งก็ค่อนข้างไซส์ใหญ่ก็มีแอบกังวลว่าถ้าเกิดฝนตกหนักอาจจะรั่วเข้าไปได้นะคะพอเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเป็น อันดับแรกเลยนะคะก็คือที่ยืนไก่เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าไก่อ่ะเขาชอบแบบนอนบนที่สูงๆคือเขาไม่ชอบแบบอยู่บนพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแอบว่าแบบเป็นเสาให้นางแบบว่ายืนเหยียบนอนนะคะถัดมาอีกด้านหนึ่งนะคะเนี่ยก็มาดูที่เก็บไข่อันนี้เราก็จะทำเป็น ฝาเปิดนะคะโดยเราก็จะมีเป็นพลาสติกเนาะเอาไว้คลุมแบบบานพับแบบนี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้ มีช่องว่างได้ง่ายนะคะ เราก็เลยใช้เป็นพลาสติกเนี่ยปิดทับอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำเข้านั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อาจจะแบบค่าทำกรงไก่เท่าไหร่หรอ โอเคเรามาคำนวณนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือไม้ค่ะ ไม้เนี่ยก็จะใช้เป็นไม้พาเลทกับไม้จ๊อยนะคะ ซึ่งไม้พาเลทใช้ประมาณ 2 มัดก็ประมาณ 300 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็ไม้จ๊อยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติเราซื้อใหม่แล้วกันเนาะ
แล้วก็
จริงๆเราใช้ของเดิมแหละ ถ้าซื้อใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ
มัดละ300กว่าบาทมี10เส้น
ก็ใช้ประมาณ 1 มัดเนาะ ก็เป็นไม้นะคะ ก็งบประมาณอยู่ที่ 1,000 บาทเนาะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของหลังคานะคะเมทัลชีทหลังคาแค่นี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 936 บาทค่ะ ถัดมาตัวท่อ PVC นะคะ ฝาปิด ตัวงอ เทปพันท่อ กาวท่อต่างๆนะคะ อยู่ที่ 320 บาทนะคะ กรงเหล็ก ที่เราเห็นกันนี้นะคะ ประมาณ 6 เมตร 200 กว่าบาทค่ะ อะไหล่นะคะ เป็นอะไหล่กรงพวกแบบ ที่ล็อกต่างๆ บานพับนู่นนี่นี่นั่นนะคะ ก็ฝาจับใดๆอยู่ที่ประมาณ 300 บาทค่ะ สีขาวขนาดกลางนะคะ 3.7 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 บาท แปรงทาสีใช้ประมาณ 2 อันนะคะ อยู่ที่ 70 บาทนะคะ ในส่วนของล้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยค่าสร้างอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทค่ะ คือมันแพงมากอะ่ะ มันมีความขี่ช้างจับตั๊กแตนตลอดเวลา ก็คือ
คือเอาจริงๆอ่ะแค่โครงไม้พันกว่าบาทเอาตะข่ายล้อมจบแล้วมันแพงของตกแต่งล้วนๆแต่คือไหนๆก็อยากเลี้ยงแล้วอยากให้มันดูดีดูสะอาดอะไรเงี้ยเนาะ
เรา treat เขาเหมือนเพชก็คือสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้านเป็นเจ้าที่
เป็นอะไรอย่างนั้นนะ แล้วเหมือนศาลพระภูมิ แล้วแต่ใครแล้วกันนะคะ บางคนรู้สึกว่าแบบสร้างแบบนี้มันสิ้นเปลืองไป มันดูโง่อะไรเงี้ย ก็จะโง่ก็ได้ค่ะ จะเรียกว่าโง่ก็ได้นะคะ แต่เกิดใครมองว่าโอเค อยากเลี้ยงเขาเหมือนสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็